สะดุดหยุดรอ รอข่าวรองานรอเงินพักร้าน พักใจพักร่าง เออจริงๆอะมันเป็นช่วงที่แบบว่าบางคนถ้าเป็น ทำเกี่ยวกับพวกก่อสร้างการเกษตรเนาะบางทีมันหมายถึงการรอผลผลิตรองานนะคะ แต่บางคนก็ถ้าทำงานประจำมันเป็นจังหวะของการปิดร้านหยุดร้านรอของ หรือรู้สึกว่าเอ๊ยยอดขายมันแอบสะดุดนิดนึง เป็นจังหวะหยุดอะ เออนะคะ ก็พักบ้างก็ได้ถ้าเหนื่อยอะเนาะ นะคะ หยุดระแวง หยุดหนีไปไหน นะคะ หยุดไปทำอะไร เนี่ยมันเป็นคำถาม ไพ่เลขเจ็ดนะ ถ้ามีเจ็ดอีกใบหนึ่งขอดูก่อนนะ อันนี้เจ็ดเหรียญ ตามด้วยเจ็ดไม้เท้า อ๋อ เดี๋ยวตามด้วยเจ็ดดาบ เงินรั่วไหล เก็บเงินเอาไว้ให้ดี กำลังคิดจะออกจากงานไหม กำลังคิดจะลงทุนทำอะไรเพิ่มไหม อย่าพึ่งนะ นะคะ ในนี้มันขึ้นประตูเนี่ย มัน มันไม่ได้เปิดอ่ะ มันเป็นจังหวะของการชะลอแง้มๆแปลกๆอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ คิดทำอะไรรอก่อน บางทีมันมีปัญหามาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ ตำแหน่งแฟนได้ไพ่ราชินีจันทร์ บางทีแฟนขี้น้อยใจ บางทีแฟนเจ้าชู้ บางทีแฟนก็ ก็อาจจะกำลังจ้อง กำลังมองเราอยู่ด้วยก็ได้ เออ นะคะ แฟนขี้หึงไหม ฐานดวงได้ไพ่ผู้หญิงเก่ง มีความสามารถ มีคนคอยช่วยเหลือ แต่ภาระเยอะ ลูกเต้าถือว่าดีใช้ได้นะ นะคะ ภาระคุณเยอะ ช่วงนี้เนาะ อยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อน นะคะ ประตูวันที่ ยี่สิบสี่ เปิด อันนี้ไพ่ดี ไพ่ราชินีไม้เท้าเนี่ย ถ้ามารอในอนาคตใกล้ๆ ไพ่ใบเนี้ย ถ้ารู้จักพูด ถ้ารู้จักเจรจา นะคะ นะ จะผ่านปัญหาได้ แล้วคุณอาจจะเจอผู้หญิงคนหนึ่ง หรือเจอลู่ทางดีๆ เรื่องงานเข้ามาทำให้ผ่านไปได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเอาไว้นะ จะจ่ายเงิน จะซื้อของ จะทำอะไร พักไปก่อนแล้วกัน กอดเงิน กอดตัวเอง กอดรัก อย่าพึ่ง คิดวิเคราะห์ใคร่ครวญ ควยนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พอวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นจังหวะดีหรือข่าวดีมาแล้ว วันที่ ยี่สิบห้า เดินทางปุบปับ อย่าขับรถเร็ว ห้ามใจร้อนนะ ในนี้มันบอกว่าห้ามใจร้อน ห้ามรีบ ห้ามโอนไว ห้ามใจใหญ่นะจ๊ะ เนาะ ประตูบ้านเปิด ตำแหน่งบ้านดี เจ้าที่เจ้าทางดี มีของอร่อยกินเต็ม มีคนมาหา นะคะ ประตูวันที่ ยี่สิบ หก เปิด ยี่สิบเจ็ด เปิด ยี่สิบแปด ปิด ระวังคำพูด ระวังคน ระวังสุขภาพ ระวังปัญหาเก่าๆ จะทำให้เรารู้สึกน้อยๆ นะ สัปดาห์นี้มีดวงไปกินของอร่อย เดินทางปุบปับ นะคะ บางคนก็ต้องระวังการลืมของนะคะ ใครทำเรื่องไม่ดี ใครทำเรื่องไม่ถูกต้อง ปัญหาจะวนมาทำให้ต้องแก้ไขหรือทำให้ทุกข์ใจ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะคะ สุขภาพดูแลตัวเองให้มากนะ นะ เพราะบางทีไพ่แบบนี้มันหมายถึงสุขภาพแน่นหน้าอกไม่ค่อยสบายตัว บางคนมีปัญหาเรื่องมีด เรื่องข้อมือ เรื่องฝ่าเท้านะคะ เรื่องของการเดินการเหินนะนะ เดินไม่ค่อยถนัดดูแลตัวเองให้มากนะคะ เรื่องการเรื่องงาน เรื่องคำพูด บางทีปัญหาเก่าคำพูดคนวนกลับมาทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจ การค้าการขายต้นสัปดาห์ค้าขายสะดุด ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอเค ใจคิดถึงเรื่องของการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือกำลังคิดในเรื่องของการไปสัมมนาไปดูงานไปฟังอะไรเพื่อเกิดเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองอะแต่บางทีไปแล้วอะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด แต่ถามว่าไปได้ไหมไปเถอะ ถ้าไม่ได้เสียเงินเสียทองเยอะมากมายนะคะ แต่ไปแล้วก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายหรือต้องระวังจะถูกเขาหลอกด้วยเหมือนกัน เนาะสัปดาห์นี้ซื้อของ ไปให้ช่างดูรถดูบ้านทำรถทำบ้านดูให้ดีระวังถูกย้อมแมวหรือมีปัญหาได้นะคะตำแหน่งแฟนระวังทะเลาะกันนะเนี่ย นะคะคำพูดคำจาจะทิ่มแทงจะแรงนิดนึงนะคนมีคู่นะคะประตูงานยังถือว่าโอเคใครกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ หรือใครกำลังหงุดหงิดหัวใจเรื่องงานพอรู้สึกว่าคนรอบข้างไม่ค่อยโอเคในนี้มันบอกว่าต้องหาทางออกให้กับตัวเองให้ได้ถ้ามันเปลี่ยนงานไม่ได้มันยังไม่ได้งานในช่วงนี้เนาะเออไปฝึกใจตัวเองภาวนาสิตำแหน่งเงินได้ไพ่สตาร์มีความหวังเรื่องเงินแต่บางคนกำลังคิดในเรื่องของการสร้างต่อเติมบ้าน ซื้อมีน้องหมาน้องแมวตัวใหม่หรือทุ่มเทเพื่อลูกเนาะอันนี้มันมีความฝันนะเพราะฉะนั้นต้องอดทนโดยเฉพาะเก็บเงินให้ดีอย่าให้เงินกระเด็นนะสัปดาห์นี้ถ้าเป็นไปได้ จะเสียเงินแล้วได้ของไม่ตรงปกหรือเจอปัญหาถูกหลอกเนี่ยมันจะมีฟิลขัดใจเรื่องเงินนะ นะคะ ภาระเยอะยังจัดการได้อยู่คุณเป็นคนเก่งอะเนาะแต่บางทีมันมี feel เสียอารมณ์เสียใจอะหาเงินมาไม่ค่อยได้ใช้บางทีสัปดาห์นี้มาเท่าไหร่ใช้หนี้แทนคนอื่นหรือหมดไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องก็มีนะคะ โชคแดนไกลเด่นสื่อมาจากเลขรถนะ โอ้ตายแล้วมันมีดวงเปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมอะเนาะในท้ายที่สุดเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะเจอปัญหาเรื่องอึดอัดให้อดทนไปก่อนนะคะนะ พอเลยสัปดาห์นี้ทุกอย่างมันน่าจะเริ่มโอเคมากขึ้นหรือว่าเป็นระยะไกลๆเนี่ยมันหมายถึงว่าชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมเนาะเพราะฉะนั้นอดทนนะคะนะมาดูเรื่องความรักก่อนคนมีคู่เนี่ยสัปดาห์นี้จะมีปัญหาเก่าบางคนมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าบางคนมีปัญหาเพราะการใช้อารมณ์เพราะเรื่องหึงหวงเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นคนมีคู่ถนอมน้ำใจกันให้มากรักให้ถูกคนถ้ามีปัญหาเรื่องรักซ้อนเราซ้อนเขาซ้อนมันไม่จบนะคะมันมีแต่ทุกข์ใจเนาะคนโสดในนี้มันบอกว่าคุณอยากจะพัก แต่อ้าวตายแล้วกับมีคนเข้ามามีคนใจดีชวนไปเปย์ชวนไปเลี้ยงชวนไปกินนะคะหรือแทรกซึมเข้ามาในชีวิตบางทีเจอในที่ทำงานเออค่อยๆดูแล้วกันยังไม่ได้ดังใจหรอก เราอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้เนาะนะคะดูดูไปก่อน การงานบอกไปแล้วนะคะยังไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนงานนะนะคะลงทุนอะไรเสี่ยงๆระวังค้าขายให้ขยันกลางสัปดาห์เป็นจังหวะดีเนาะต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็สีเสริมดวงนะคะเป็นโทนเขียวโทนเขียวโทนน้ำตาลการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้วิธีเสริมดวงที่ดีที่สุดเด่นเรื่องคำพูดอย่าด่าใครอย่าแช่งใครอย่าว่าใครอย่าพูดอะไรกระทบกระทั่งลอยๆ เออนะคะจะจริงไม่จริงก็แล้วแต่เนาะและดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีเนี่ยเป็นการเสริมดวงด้วย เนาะเพราะว่าหลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกปวดท้องของที่เป็นก้อนๆในร่างกายเนี่ยก้อนก็กระเพาะก็ได้ ก้อนหัวใจก็ได้ก้อนปอดก็ได้นะคะ บางทีก็การเดินการเหินเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสู้ดีดูแลตัวเองนะนะคะบางคนก็อาจจะภูมิแพ้กำเริบเนี่ยมันขึ้นเรื่องโรคเก่าโรคเดิมเนาะ อดทนจ้ะ นะคะทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะ อ่าค้าขายก็ยังดีอยู่สำหรับบางคนแต่บางคนก็อาจจะเป็นจังหวะพัฒนางานพัฒนาของรอของเนาะนะคะทำตามสเต็ปไปนะจ๊ะอ่ะครบ นะความโชคดีเด่นวันไหน ความโชคดีจริงๆมันไม่ได้เด่นมากแต่มันเด่นเรื่องลาภปากข่าวดีซะมากกว่าแล้วมันไปเด่นมากเป็นพิเศษช่วงวันที่ ยี่สิบ หกจ้ะ เออไพ่ผู้วิเศษให้ของนะจ๊ะบางทีก็จะได้ของขวัญได้ลาภปากได้คนมาทำให้หัวใจฟูแต่ก็ดูให้ดีด้วยเหมือนกันเนาะนะคะเลข เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสามจ้ะ อุ้ยท้องร้อง <laughs> ในนี้มันบอกว่าเหงื่อหยดถึงได้ตังนะถ้าหวังโชคก็ไม่ได้เด่นมากตามบุญวาสนาเนาะซื้อน้ำโชคมาจากเลขรถหรือการเดินทางจ้ะนะคะ